สวัสดีชาวสวัสดีชาวไม่ต้องสวัสดีชาวโซเชียลทั้งหลาย ตอนนี้ อย่าเพิ่งหนี ตอนนี้เรากำลังจะไป <laughs> เอาใหม่อย่าเพิ่ง เออ ตอนนี้ อยู่กับเราเนาะออฟฟี่นนท์เราจะพาไปเรียนพละกัน น้องมาดูกันว่า โรงเรียนเราเรียนพละอะไรเนาะ ห้องเราเรียนพละอะไรดีกว่า อืม ไปขอเลิกแล้ว ห้องห้องห้อง ห้องนี้เลิกละ เดี๋ยวเราไป ไปเรียนกัน แค่เดินมากูก็เหนื่อยแล้วมึงคิดดูดิให้กูเรียนพละโอ้ตายห่า โอ้ย ไปจ้าสู้ๆจ้า เฮ้ยเราเจอดาราดังกำลังถ่ายคลิปอยู่
ครูให้ทำอะไร
อยู่กับช่างออฟฟิศจ้า เดี๋ยวเราจะมาเรียนพละกันเนาะนี่ กลางสนามร้อนๆมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
นี่คือการหมิ่นประมาทครูนะคะน้อง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อยากเห็นอีออฟโดนยึด
ไปไปจะเห็นไม่เป็นไรครบแล้ว
ไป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 นิกกี้เออไป
เขาครบกันหมดแล้วครับทุกคน
เอาละมาเริ่มไหมเริ่มไหม
ไม่เป็นไรครับ
มาแล้วหนึ่ง
เริ่มไม่เดี๋ยวกูเอง
ร้อนมากเดี๋ยวขอเรียนก่อนครูมาแล้วตอนนี้แอบครูเล่น
โอ้หนูสั่งลูกแล้วนะ
น้อยอ่ะ
เฮ้ยมันก็เหนื่อยอยู่ เอาค่ะ พอไปแล้วกูอย่างนี้มา
แล้วแล้วแล้วเรียนกันมาเรียนกันมา
เออเจ๊
เฮ้ยจะเป๊กเลย
หน่อยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้คือเราแอบครูเล่นนะทุกคนเนาะตอนนี้คือเรากำลังทำคลิปเนาะแต่เพื่อจะให้
ให้นาย
กลัวครูจะด่าเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนไปด้วยทำไปด้วยแล้วก็ระแวงครูไปด้วยแล้วกัน ถึงตาเราแล้ว
ตั้งตีนตรงอ่ะตั้งตรง
ถึงตาเราแล้วทุกคนถึงตาเราแล้ว
ตั้งให้ตรง กูก็เหนื่อย
นี่น้อง
ค่อยๆเหรอ
ยังเห็นเอาโปะไปนานแล้ว ยังเห็นออฟโดนครูยึดมา
เออ เออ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 
เฮ้ยกูก็ผอมอยู่
เออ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 
เอาไม่ไม่เล่นเลยไม่เหรอ
นิกกี้อะไรอะไร
เล่นไปแล้วไปกินยังไง
อ๋อ
วิ่งไปหาเจนไปหาเจนไปหาเจน
เป็นไรยะ เป็นไรยะเป็นไรยะเป็นไรยะ
เจนรอโย
มึงอัดคลิปทำไม
ทำไมทุกคนสวยมาเลยแล้วออกแดดอะ
แล้วคุณ สอนอะไร
จริงดิ
จริง
เฮ้ยกูก็ไม่ไหวกูนั่งก่อนนะ
ฮานามาฮานามา ฮานา เอ้ยลัด
ไปไป
พอดีแอบร้อนตอนนี้แอบเหงื่อออกละคือ ยังไม่ได้เริ่มเลยซ้อมอย่างเดียว
ส่งมาให้เราที่รัก
สู้ๆจ้าสาวๆอุ้ย
เอาไว้ส่งมาจริงด้วย ไอ้เหี้ยเนี่ย ตีนอามี่ไม่ใช่ตรงนี้
เออเออไม่ฟังครูเลยเออ
เตะใส่น้ำมันเลยนะหรือปะ
เออไม่ฟังครูเลย
อืม
พักห้านาที
เออพักพักละ
อามิ อามิมานี่
เราคืออาร์มี่เอง
<laughs>
หน่อยอ่ะ
กระเทยว่าไง
ก็เหนื่อยนิดก็แอบเหนื่อยนิดหน่อย
โอ้โห เออ เดี๋ยวไปพักมาพักมาพักมาพักเร็ว พักครับ
พักห้านาที
เออตอนนี้ก็คือ ขออาจารย์มาฉี่เพราะว่า ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากคือแบบ
อันตั้งแต่เช้าเหี้ย ก็สนุกเหรอ
เออคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะแบบพามาดูว่าเรียนพละเรียนอะไรก็คือว่าตอนที่เราไม่ได้ถ่ายก็คือเขาได้ให้รวมนะให้เก็บโทรศัพท์เนาะแล้วก็ เขาก็พูดพูดบ่นๆไป <laughs> ว่าให้เลี้ยงบอลนะด้วยหลังเท้าแล้วเราก็ได้ทำตามก็อย่างที่ถ่ายไปเออแต่นี้เดี๋ยวเราก็จะแอบถ่ายก็คือเขาไม่ให้ถ่ายนะเขาเข้ากดโทรศัพท์นักเรียนจะหล่นเดี๋ยวจะพังแต่เราก็จะดื้อเพื่อทำคลิปให้ทุกคนดู นั่นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปฉี่กันพาอามี่ไปฉี่ เราก็จะพักเหนื่อย มันมาละ ชะนีสามตัวเด่นๆ ตัวหนึ่งชื่ออ่างตัวสองชื่อแก้มตัวสามชื่อนิกกี้ ตัวมั่นสุดก็คืออาร์มไอ้อัง ตัวรองมานิกกี้ ตัวคนที่นิสัยดีแต่ก็ไม่ดีมากชื่อแก้มกี้ ก็คือเหนื่อยมากก็คือแบบ เป็นการเรียนพละที่เหนื่อยทุกวันก็คือไม่ได้อัดทุกวันนะวันนี้จะมาอัดให้ดูไปกินน้ำเพื่อนไปกินน้ำกัน
แต่ห้องน้ำคือ
ก็คือ แล้วคือแบบมันไม่พูดอะไรมันพูดอะไรไม่ออกนอกจากคำว่าเหนื่อยอะ โอเคเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวแอปกูถ่ายให้ อันนี้ที่ถ่ายได้ก็จะพยายามถ่ายให้ดู นี่ชะนีทำอะไรกัน
ร้องเพลงให้เข้าอยู่แพนกล้องไป รอแล้ว
ฮะ
ใช่จ้ะ
สวยว่ะทำไมหน้าทุกคนสวยจังเลย
เหนื่อยมากอ่ะ แชท
อย่าพูดอะไรกับอย่าพูดอะไรยังไงกับวิชานี้พูดอะไรกับวิชานี้เออเออพูดอะไรกับวิชานี้
แชทพ้องก็เร็ว สนุกดีค่ะ
อะไรกับวิชานี้
ก็เหนื่อยนิดหน่อยตากแดด
คิดยังไงกับวิชานี้
งดออกเสียง จากดีดมาก็เลิกดีดเลยค่ะ
งอนอะไรกับวิชานี้เอ้ยคิดยังไงกับวิชานี้โอ้
ทำไมเราไม่ก็ให้มันเต็มก่อนล่ะ
คิดยังไงวิชานี้คะ
หน่อยอ่ะ
คิดยังไงกับวิชานี้คะ
กูหนี
เออเพื่อนบอกโอ๊ยมันเหนื่อย ก็คือเหนื่อยแหละ
พักเท่ากับห้านาที
เออเหนื่อยขนาดไหนพอมีกล้องปุ๊บยิ้มตู้
เอออยู่ครูตอนนกหวีดข้างในอังกฤษ
ทิ้ง รอกันไปไหนรอรอแล้วไม่รอเออจำไว้
ถ่ายประธานถ่ายประจาน
เออถ้าประจานเลยเพื่อนเรามันดูด้าน แรงมากมันทิ้งให้เราอยู่สองคนอีกแล้วอะ
อืม
ทำไง
แอบกินน้ำเยอะนั่นน่ะ แต่ต่อไปครับว่างก็ถือว่าเป็นบุญแล้วล่ะ
โอ้จริงเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนตารางใหม่กินมั้งดิอย่าเพิ่งไป
ก็ เขาเขา
สปอนเซอร์เท่านั้นที่จะช่วยได้
คิดไว้
คิดจัด โอ้ยเหนื่อย แล้ววันนี้แต่งหน้าเขียวมาก เขียวไม่ไหวแต่ได้อยู่ เวลาออกแดดก็คือสวย เออ
ตายวันที่สิบหก
เร็วๆสิ น้ำดื่มสะอาดที่พวกเรากินกันทุกวัน
ถ้าจ้างจะรีวิวอย่างดีเลยค่ะ
จริงคือกินทุกวันจริงเพราะว่า
ไม่ใช่เขาเอามาค่าค่าคนเดียว
เพราะว่าคือแบบเขาเอามาขายใช่ป่ะแล้วน้ำโรงเรียนคือแบบกินแต่คริสตัลอย่างเดียวเลย
ก็ที่มีคริสตัลค่ะ
ใช่ค่ะคริสตัลเป็นน้ำดื่มที่สะอาดมากเลยโอเคไปเฮ้ยครูเรียกแล้ว เรียกแล้ว
รีบทำไมวะ
มาแล้วเรียนทุกคน
นิดหน่อย เพื่อนนิดหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเธอก็มีน้ำใจกัน
โทรศัพท์ใครอ่ะหน้าผัก
มึงตีตด คุณนับเวลาเหรอ ออฟฟี่ถ่ายคลิปตด ตดให้ ทำตัวเป็นเด็กไปนะ แกอะไรอายเขา ไม่ได้วิ่งเนี่ยแก้นะ ไอ้โอยแข จ่าจะมีที่นั่งป่าวะ
เดี๋ยวชี้หน้านะ
แก่นแก้ว เฮ้ย เอาวะ
แต่รู้
นิกกี้ทำอะไร
งั้นหนูแกได้ปะ แก้ได้กูวิ่งอยู่แล้ว แล้วมาตอนสี่สิบอ่ะ
ขนลุก
รู้ว่ามันไม่รู้สึก เอ้ยเอาพี่ขอจับหัวหน่อย ไปว่าเป็นอย่างเงี้ย
ว้าว
เขา
แกล้งเพื่อนหน่อยได้ไงหน่อยไม่ยอมนะ
แม่มันชื่อเฮียอะไรวะ
อุ้ย
โอ้ยโลนี่
ฉันรู้แม่เธอนะวะ
แม่ใคร
ว้าว
อ๋อเดี๋ยวดิ
อนาคตอาจจะดู
บาร์ตี้ โว้ย โอ้ยฮอนโซฮอตบิวตี้ฟู
อย่าไปเล่นน้ำอ่ะออฟ
โซวิลิกูดฮอตไอ
ออฟไปเล่นน้ำปะ
ซอรี่นะคะ
นิกกี้ไปเล่นน้ำเปล่า
เออไม่เอา ปาใจอย่าเพิ่งลงเอากระเป๋าให้ด้วย โทรศัพท์
อืม
อันสีแดงอะ เฮ้ยโทรศัพท์หาย
อุ้ยห้องซ่องเหรอ ห้องซ่องน่าจะสนุกอยู่
เสร็จแล้ว ฮะ ก็คือ
นิกกี้
ก็คือจบไปแล้วนะจ๊ะวิชานี้
ไปตามเจ้า เฮ้ยเท่านี้มีมาครบปะ
จบไปแล้ววิชานี้
เย
เดี๋ยว้คลิปต่อไปเราจะทำวิชา
วิชาว่างว่าง
วิชาต่ออะไรแบบแล้ว โอ๊ยปวดหัวว่ะ
โอ้
แต่คลิปต่อไปเราจะทำโอ๊ย คลิปต่อไปเราจะทำวิชาอะไรให้ดูอีกเดี๋ยวมาทำดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันทุกคนคลิปหน้าบ๊ายบาย
เจ็บใจฉันได้มันล้นพื้นใช่หรอ
ลมปากอยู่
เพลงอะไรอะ
อ๋อ ออฟฟี่
เพื่ออะไร
มันให้กู
น้อยอ่ะ